สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนครับพ่อกันคือเก่าครับ พันขุนแฟนเพจครับพี่น้อง วันนี้สิพามาใส่เบ็ดครับ จะเป็นเหยื่อฮวกครับ เหยื่อฮวก กับเหยื่อเดียนครับ เราลุ้นกันว่าเหยื่อใดจะหมานครับพี่น้องสองเหยื่อมาประชันกันเลยครับ เราลุ้นกันว่าเหยื่อใดจะเด็ดครับพี่น้อง หมายจะเป็นหมายนาโมงครับ ของบ้านโนนสว่างอีกแล้วครับ มามาหารอใส่ก็จะหามองใส่ได้ครับพี่น้อง มาล่อๆแถวมองเก้านี่แหละครับ น้ำมันเข้าเจ้าเป้งออกแล้ว เป้งออกจากเขาก็เลยน้ำอยู่นี่กำลังงามครับกำลังพอดีใส่ก็เลยมาลองใส่นี่ครับ เราลุ้นกันครับพี่น้องเราลุ้นกันตอนยามครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมานครับ ใส่เบ็ดน้ำกันครับ นี่ครับ เหยื่อเดียนผม เป็นเหยื่อเดียนขดครับ ไอ้เพิ่นบอกว่าใส่เหยื่อเดียนขดครับ เพราะเหยื่อเดียนใหม่บ่มี เลยลองเหยื่อเดียนขดครับ กับเหยื่อฮวกครับพี่น้องนี่ครับเหยื่อฮวก นี่ครับหมายกับข้าวเขียวๆบรรยากาศบ้านเฮาฟ้าครึ้มแล้วครับฝุ่นครับเป็นแต่ฝนตกแล้ว ผมจะใส่ไปนี่แหละครับ แถวนี้แหละ ใส่ไป นี่ครับ ตามฮอดโพนพุ่นละครับ โพนพุ่นแล้วค่อยที่ไล่ขึ้นมา รอลุ้นกันว่าสิหมานหรือบ่หมานครับ ใส่เบ็ดหลังแรกน้ำกันครับ ใส่เบ็ดหลังแรกเป็น เหยื่อฮวกครับพี่น้อง เอารุ่นเป็นเหยื่อฮวกก่อนครับฮวกก็ตูกำลังงามครับพี่น้อง ตูกำลังอุปุพอดีเลย เป็นแต่รุ่น <laughs> ตูใหญ่อุปุ ใส่ประมาณนี้แหละครับ แล่นน้ำอยู่ประมาณนี้แหละปลาคอมักคักนะครับเงี้ยนี่ นี่ครับ ปลาคอมักสุดๆเลยครับเงี้ยนี่ ไปครับ รอลุ้นกันตอนยามครับพี่น้องขอตัวไปใส่เบ็ดแล้วครับ ฝนตกครับพี่น้อง <laughs> แจ็คสิเป็นยังไงครับมื้อนี้ จะหมานหรือบ่หมานรอชมกันเด้อครับ ฝนเซาแล้วค่อยลุ้นกันครับพี่น้อง ยามเบ็ดรอบแรกน้ำกันครับกับฝนตกลิ้นครับพี่น้อง รู้ว่าสิหมานหรือบ่หมานครับ รอรับชมเบิ่งเด้อครับ ว่าสิหมานหรือบ่หมานครับเราลุ้นไปน้ำกันครับพี่น้อง หลังแรกเงี้ยหัวครับว่าหล่อนเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไปหลังต่อไปครับ มาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกแทกหมานครับอู้คุณนะครับ ปลาดุกเห็นบ่ครับ เห็นบ่ นอนอยู่นะครับ จะหลุดเด้อ นี่ครับ คุณฟังครับ แต้มแรกแทกหมานครับ นี่ โอ้ ยังยันมันมีเตรียมอยู่ ฝนกระลิ้น ลองเอาของมาเมื่อนั้นบ่ได้เอาของไป เลยบ่หมานครับเมื่อนั้นเลยเอาของมาลองเบิ้งสิหมานบ่ครับ นี่ครับตรงงามอยู่ครับเหลียงหุ้ยอยู่ <laughs> เอาครับแต้มแรกครับ เอาของครับ ยันบ่มีเตรียมครับ เตรียมเมียไว้รุ่นรอบหน้าครับ นี่หวกผม บ่ได้ใส่แล้วเด้อครับฝนตกผมเลยบ่ใส่ รุ่นกันต่อครับ เบื้องหลังนี่ครับ เป็นยังไงครับ นี่ครับ โอ้ปลาเสียมครับพี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ครับ คุณฟังครับ นี่ครับอีกแต้มครับ ใส่ในห่วยครับ ห้องควยครับพี่น้อง ห้องควยเก่า นี่ครับ อีกแต้มครับ เปลี่ยนเงียครับ ไปกันต่อครับ ข้างหลังนี้ครับ เตรียมบ่ โอ้ปลาเข็งครับ เห็นบ่ครับ นี่ครับใส่ห้องควยแล้วครับ ย้ายจาก ให้นามาห้องควยครับ ให้นาบ่ไหวครับพี่น้อง น้ำมันแห้งลงเรื่อยเขาเจ้าเป้งออก เลยเปลี่ยนมาใส่ห้องควย ห้องควยเก่า นี่ครับ แต้มงามอยู่ครับปลาเข็ง โอ้เมียใหญ่เลยครับทอฝ่ามือเลย งามครับ ตัวเมียครับ ไปครับไปกันต่อครับรุ่นกันต่อครับ สรุปผลงานครับพี่น้องรอบแรก <laughs> ให้ปลาดุกตัวหนึ่งปลาเสียมตัวหนึ่งปลาเข่งสองตัวครับ รอบนี้กู้แล้วครับฝนตกลิ้นครับเงียบหลายครับ ถ้าปลากินเงียบบ่เป็นยังซี่ครับ เรารุ่นรอบกู้ครับพี่น้องพักกันครับ กู้เบ็ดน้ำกันครับพี่น้อง ว่าไอชิวหลายครับ ไม่ใช่เมียดละปวดหัวแล้วครับ <laughs> มื่อหนาเขาว่ากันไหมทั้งฝนตกลิ้นร้อนครับ หลังแรก ผมจะท้ายแต่ตอนถือปลาเด้อครับ ไปต่อครับ ข้างหลังนี้ครับโยบโยบแล้วครับ ไปอย่างไร ปลาดุกครับอยู่ทางใต้พุ่นนะ โอ้ เห็นไหมครับ อย่าหลุดเด้อ เห็นว่าเห็นแต่เงาอยู่นะ ห่างยานหลุดครับ ขึ้นฟังครับ แต้มแรกรอบกู้ครับ ท่านที่ทนอยู่อยู่ครับถ้าว่าขิว ฝนตกก็ได้นี่ครับแก้ม ไม่รู้ว่า เจ้า อันนั้นเนาะครับ ก็เลย มาถึงโตครับ หลังนั้นปลาเขาดิ้นยุบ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 เลยครับ ป่ายเนาะ อู้ปลาดุกอีกแล้วครับ นี่ครับจูงงามเลย อู้อู้ นี่ครับ แต้มครับ โอ้ เริ่มจะมีแต้มแล้วครับ โอ้หันใจแห้งแล้วครับ ยายา จะได้เด้เนาะคันบ่ขิว จะได้หลายแต้มอยู่ครับ น้องเบ็ดเหลืออีกประมาณสิบกว่าหลังครับรอรุ่นกันครับว่าจะมีแต้มอยู่บ่ครับพี่น้อง รุ่นกันต่อครับ สรุปผลงานครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่หรอครับ นี่ครับ ปลาดุกสาม ปลาเชียมสองปลาเค็งสองครับ พอได้อยู่ได้กินครับ พ่อกันไม่คลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ก็พอได้อยู่ได้กินครับ โอ้แต่ว่าขิวหลายครับ พอได้อยู่ได้กินคือเอาครับ คลิปนี้ก็ได้ พอหมานประเดี๋ยวก็พอได้อยู่ได้กินครับพอแล้วแรงแล้วไงครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับนี่ครับพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง ปลาดุกสามตัว ปลาเสียมสองปลาเข่งสองครับ พอได้อยู่ได้กินครับพอแล้วแรงแล้วไงครับ